สวัสดีครับ นี่นี่เอ็นด้านแน่ครับ ผมต้องอาบน้ำก้อนครับ นี่ครับ แล้วผม เห็นคุณคุณช่วยนี่ครับ ขอขออนุญาตแอดมินครับเด้อ ไปนาทีไปนาทีเด้อ โอเค
ที่ตรงนี้
ไปนาทีไปนาที
ขอให้เป็นลูกที่ดีของแม่
เอาให้เอาให้เอาให้
เออเป็นลูกที่ดีของแม่มีคือดื้อ แม่ว่าเลยฟังความ อ่ามื้อนี้เป็นวันแม่อยู่ดีไม่แห้ง ความเจ็บอย่าใดความใครอย่ามีเฮ้ย มันเฮยยืนมื้อนี้วันแม่เนาะ อยู่ดีมีแห้ง กราบแล้วก็ย่าอะไรเนี่ยแล้วก็ อยู่ดีไม่แห้ง กราบแล้วก็ ขึ้นก่อนขึ้นก็หลายเลยนะ กลางคืนยุงก็เยอะ
คุยคุยอีกทีได้ นี่อินด้านแหน่ในชาติ
มื้อนี้เป็นวันแม่เนาะ <coughs> ลูกก็มากราบแม่แล้วก็แม่ก็ ดีเจอเนาะลูกมากราบแม่เนาะมื้อนี้วันแม่ แม่ก็ภูมิเจอเนาะ ปีละถือ เพราะว่าแม่ก็มีลูกมัน สองคนเนาะคนหนึ่งอยู่กรุงเทพ เป็นลูกคนนั้นเนี่ย <laughs> เธอมา เป็นลูกที่ดีของแม่เพราะว่าวันแม่ปีละหนึ่งครั้งเนาะ
เอาไทยครับ เอาไทย
ปีละหนึ่งครั้งเนาะปีหนึ่งก็เธอหนึ่ง ก็จงไม่รู้นี่แหละเนาะแม่ก็ดีเจอลูกมากราบเนาะแต่ก่อนเนาะ แม่ก็ได้กราบแม่แต่แม่เสียไปเบิดแล้วพ่อแม่ของแม่น่ะเนาะ นี่ก็ลูกมากราบแม่ก็ดีเจอเนาะ <laughs> เย็นดอกอะไรแม่ <laughs> แม่ก็ดีเจอนะลูกมากราบเนาะเพราะว่าเราก็ เฮาก็ได้ลูกเนาะได้ผู้ชายแล้วก็แม่ยิ่งนะไปกรุงเทพ อ่ะ มื้อนี้เป็นวันแม่เนาะบางคนเขาก็ มาเนาะมาจากกรุงเทพเหมือนกันยุ่งก็หลายแต่ ยุ่งทั้งหมด ยุ่งทั้งหมด เพราะว่าปีละ ปีหนึ่งก็ครั้งเธอเดียวเนาะเป็นวันแม่เนาะแม่ก็ดีจือมื้อนี้ว่าแม่ว่าเราไปสกลนครเนาะแม่ก็เลยมีไปเพราะว่าเป็นวันแม่เนาะมื้อนี้ แม่ก็เลยพัก ว่าละไปเนาะนัดกับหมู่ว่าละไปสกลนครแล้วก็เลิก เพราะฝนก็ตกท่วมละเมิดมือเนาะมื้อนี้นะตั้งแต่ ตีสี่จน เที่ยงเนาะ
สี่ฮอด
แล้วก็แม่ก็
ฮอด ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบเอ็ดสอง
แม่ก็เลยไปเบิ่งน้ำหน้าเนาะก็เต็มไปหมดแม่ก็ แล้วก็มาเนาะมาก็เพิ่งจะ
เยอะดับดับทำแม่ ดับแม่ อ๋อ แม่อินอินอินผู้สอน คือคือคือสอน คือสอนรู้ คือเอ็น
เธอเป็นคนดีเนาะมีพอแม่เว้าแล้วเธอฟังความแม่ว่าสิลูกนั่นเนาะ แม่ก็ได้ลูกอันนี้ก็แม่ก็ดีเจออยู่เพราะว่าเขาก็อยู่กับพ่อกับแม่เนาะ ไปสิลือก็ไปนะแม่เพราะว่าแม่ก็มีเป็นรุ่นเป็นลือเนาะ ไปไปหน้ามันนี้เนาะไปจบสามถือเพราะว่า ตอนตอนเช้าเนาะเอาน้ำเอาน้ำเข้าหน้าแล้วพัด น้ำท่วมเข้าแล้วก็เลยไปปิดน้ำ เพราะว่าฝนมันนี้ตกแห้งเนาะเป็นวันแม่นะทุกปีเนาะฝนละตกแห้งอยู่ บ้านแถวนี้เนาะ บางที่ก็น้ำท่วมสวนมันเมิดเนาะเป็นวันแม่เนาะแต่ละปี นี่ก็ ถือว่าแห้งแต่น้ำห้วยมีหลายเนาะแต่น้ำป่าไหลลากมันจะมา แถวภูเนาะแถวเฮือนป่านี่ก็เต็มไปหมดอะ ยายก็เข้าไปอยู่ในบ้านเนาะ เข้าไปอยู่น้ำนองสะใภ้เนาะเพราะว่าอยู่นี่เป็นอยู่ผู้เดียว เพิ่นก็เลยย่านผีย่านสางเนาะ แต่แม่ก็ อยู่นี่ก็มีแค่สองหลังคาเนาะเพราะว่า ป้าก็เฮา
ชานชานทั้งห้า
สิหรือ
อืมสองชานสามห้า
เพราะว่า สองหลังคาเนาะเขา ก็ไปเนาะ ป้าก็เลยเข้าไปแล้วก็เฮิรนหลังนั้นเขาก็ไปกรุงเทพเนาะ เลื่อยเลยสองหลังคาก็เลยไม่ได้อยู่ดึกเพราะว่า มันเปรี้ยวเนาะมันมีแค่สองหลังคานี่เนาะ เราไม่ได้อยู่กับตู่ในบ้านกกอกอยู่นอกเนาะ เพราะมีสองหลังแค่นี้ สองหลังเนาะ แล้วก็แต่ก่อนเนาะแม่ก็ หกโมงแลงแม่ละขึ้นไปอยู่ ทางข้างบุญเนาะ แต่วันนี้ยังไม่ขึ้นเพราะว่ามันเป็นวันแม่นะลูกละกราบแม่เนี่ยก็เลย จะถึงหนึ่งทุ่มแล้วแม่ก็ขึ้นไปอยู่ข้างบน เพราะมันไม่ได้พื้นเนาะอยู่แถวนี้เนาะมีแค่สองหลังคา แต่ลูกเซเลเต้เนาะฮะ บางคืนก็หมาก็เห่าก็ ยานเนาะ เพราะว่ามีแค่สองหลังคา คันอยู่ข้างบ้านจะใครอยู่ด้านหลังบ้านเขาที่เนาะ หลายหลัง จบแล้วบ่เนาะ
นั่น เอาเอา
เพราะว่าเราไปอยู่ เมกับลูกเนาะโพเนาะแล้วก็เฮือนหลังนั้นก็แค่สามคนอันนี้แค่สามคนเนาะ บางคืนเนาะ ถ้าฮอนห้าทุ่มหกทุ่มหมาก็เลย เฮ้าก็บางทีก็ตื่นมาก็ หน้ากูเนาะอยู่เนี่ยมัน มันอยู่เปรี้ยวไหมว่าที่แม่อยู่กกตูมก็อยู่ในบ้านจะสบายอยู่ แต่มาอยู่โกเกาะอยู่นอกเนาะ ที่หน้าหน้าโรงเรียนเนาะคือโรงเรียน แต่เราก็ อยู่น้ำลูกนี่แหละเนาะโพก็เท่าแก่แล้วเนาะเจ็ดสิบปีแล้ว แล้วก็ เท่าแล้วไปซื้อไม่ได้เนาะไปอยู่ไปให้ไปสวนแล้วเขาก็พูดจา เขาออกกลางคืนเนาะ
แค่แค่
แค่ว่า แล้วก็แม่ก็ ทำมาเนาะไปซื้อของตลาดแล้วก็เงินไปอยู่ข้างบน พอเราอยู่ เฮาอยู่เฮือนเนาะแล้วก็ อยู่เชิงเฮือนก็เฮาก็ ต้องล็อกประตูล็อกปืนแล้วก็เฮาไปอยู่นั่นแต่ลูกชายไม่รู้ว่า
งาน งานจูน
ลูกชายจะไม่รู้ว่าละแม่ลือดอกจักดึกจักดื่นนะแม่นะ
อ่า
ฮอด ทุ่มกว่าๆแม่ก็นอนแล้วเนาะแต่ละแต่ละมือเนาะ เพราะว่าคนแก่เนาะ แต่น้องสาวว่าไม่ให้นอนเร็วแต่แม่นะนอนเร็วเนาะแค่ ทุ่มหนึ่งแม่ก็หลับไปแล้วถ้านอนไก่ทุ่มไปแล้วก็ นอนไม่ได้หลับเนาะจบแล้วเนาะ <laughs> ถ้านอนดึกฮอดสองทุ่มมันนอนไม่หลับ แม่ก็เลยนอนแต่ ตั้งแต่ทุ่มหนึ่งเนาะ
ไลค์แชร์ครับครับ ขอบคุณครับ
สวัสดีค่ะ
ขอจบ แค่นี้ครับเอ้ ครับอื่นครับ ครับครับ